สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Merry Christmas ครับ
<laughs> วันนี้พอดีเลย
ใช่แล้วครับแคน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับผมเริ่มต้นกันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง Major Cineplex นะครับเมื่อวันที่ 5-8 ธันวาคมที่ผ่านมาครับทาง Major Cineplex Group ครับตัวแทนประเทศไทยร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน CineAsia 2022 นะครับที่โรงภาพยนตร์ไอคอนซีเนคอนิกและ True Icon Hall นะครับอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆ
ความเป็นมาของ CineAsia เนี่ยมันย้อนหลังกลับไปก็คือว่าเมืองไทยเคยจัดครั้งหนึ่งเมื่อ 20 ปีก่อน นั่นคือปี 2002 ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็จะไปจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็มาปักหลักที่ฮ่องกงนานมาก
ครับ
ปี 2019 ก่อนโควิดเนี่ยมันมีการประท้วงก็เลยมีการยกเลิกไป แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเกิดโควิดทุกอย่างหยุดหมด
ครับ ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจว่ามาตั้งที่เมืองไทย 3 ปีเลย เริ่มตั้งแต่ปีนี้ ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยในอุตสาหกรรมแบบนี้รวมแล้วเกือบ 500-600 คนเลย คนเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ซึ่งเราคนไทยนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ แล้วภาพและบรรยากาศจะเป็นเช่นไรเนี่ยไปติดตามกันเลยนะครับ
เอาละครับคราวนี้มาถึงช่วงแรกของรายการของเรา Celluloid Beat ก็ต้องบอกว่าในปีหน้าเนี่ยมีหนังที่เข้ามาที่เราจะได้ดูกันน่าสนใจเยอะมากนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่นับหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์นะ
ของดี ใช่ครับ ใช่
จริงๆยังมีหนังที่น่าดูอีกเยอะมากนะครับเรานี้เรารวบรวมมาให้ในช่วงแรกของเราติดตามมาเลยครับในช่วง
ถูก
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
ปีหน้าถือว่าเป็นปีที่โรงภาพยนตร์จะกลับมาสู่สภาพปกติ ดูได้จากขบวนพาเหรดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่กลับมาโกยเงินอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่และหนังแอคชั่นแฟรนไชส์ฟอร์มยักษ์ ปี 2023 ก็เป็นอีกหนึ่งปีเลยทีเดียวที่เตรียมปล่อยภาพยนตร์ที่น่าสนใจหลายเรื่อง วันนี้ Celluloid Beat ขอคัดภาพยนตร์ที่ไม่ใช่แนวซูเปอร์ฮีโร่หรือแฟรนไชส์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ที่ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
Damien's fighting the world and he's trying to hurt people.
เริ่มกันที่อันดับ 5 Creed ภาค 3 ก้าวมาสู่ภาคที่ 3 แล้วสำหรับภาพยนตร์ spin-off จากแฟรนไชส์ Rocky เรื่อง Creed ที่คราวนี้พระเอก Michael B. Jordan จะมานั่งแท่นกำกับการแสดงเป็นครั้งแรก พร้อมกับการหวนกลับมารับบทเป็น Adonis Creed ลูกชายของอดีตแชมป์มวยโลก Apollo Creed ที่จากไปตั้งแต่ Adonis ยังไม่เกิด แต่สายเลือดนักมวยแรงมากเป็นตัวผลักดันให้เขาก้าวมาสู่สังเวียนที่พ่อเคยปะทะกับ Rocky Balboa อีกครั้ง สำหรับภาคที่ 3 นี้นักแสดงอย่าง Jonathan Majors จะต้องมาแลกหมัดกับ Adonis พร้อมกับ Tessa Thompson และ Phylicia Rashad ที่กลับมารับบทเป็นแฟนสาวและแม่ของ Adonis ตามลำดับ โดย Creed ภาค 3 มีกำหนดฉายในวันที่ 3 มีนาคม 2023 ค่ะ อันดับที่ 4 Dungeons and Dragons Honor Among Thieves เป็นภาพยนตร์ที่ถูกดัดแปลงมาจากเกมกระดานชื่อดัง Dungeons and Dragons ที่ถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์ไตรภาคมาแล้วในปี 2000 2005 และ 2012 และการรีบูตครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษมาก ๆ เพราะได้ดึงดาราชื่อดังไม่ว่าจะเป็นคริส ไพน์ มิเชล โรดริเกซ ฮิว แกรนต์ และพระเอก Bridgerton ซีซั่นแรกอย่าง Regé Jean Page และอีกมากมายมาประดับจอ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแฟนตาซีย้อนยุคเป็นเรื่องราวของแก๊งโจรเสน่ห์แรงที่ต้องออกผจญภัยครั้งใหญ่เพื่อกอบกู้วัตถุโบราณที่สูญหาย ซึ่งภารกิจครั้งนี้นำพาให้พวกเขาต้องพบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและแปลกประหลาด เรื่องนี้คริส ไพน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่ามีกลิ่นอายของ Game of Thrones กับ Lord of the Rings เพราะฉะนั้นใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาด เรื่อง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves มีกำหนดฉายในวันที่ 31 มีนาคม 2023 ค่ะ
Bowser is coming.
อันดับที่ 3 The Super Mario Brothers Movie เป็นผลงานของ Studio Illumination เจ้าของแฟรนไชส์ Minion ซึ่งได้ดึงนักแสดงเจ้าบทบาทอย่าง Chris Pratt มาให้เสียงพากย์เป็น Mario และนักแสดงสาว Anya Taylor-Joy มาให้เสียงพากย์เป็น Princess Peach Charlie Day นักแสดงสายฮาให้เสียงพากย์เป็นลุยจิ นอกจากนี้ยังได้ดึง Seth Rogen มาเป็น Donkey Kong Jack Black จากแฟรนไชส์ Jumanji มาเป็น Bowser และ Keegan Michael Key มาเป็น Toad จ้า ภาพยนตร์ฉบับแอนิเมชันเรื่อง The Super Mario Brothers มีความพยายามตีตัวห่างจากฉบับ Live Action ที่เจ๊งไม่เป็นท่าซึ่งฉายในปี 1993 เป็นการรวมแรงของโปรดิวเซอร์ Despicable Me อย่าง Chris Meledandri และผู้สร้าง Mario อย่างชิเกรุ มิยาโมโตะ โดย The Super Mario Brothers Movie มีกำหนดฉายในวันที่ 7 เมษายน 2023 ค่ะ อันดับที่ 2 The Little Mermaid เป็นภาพยนตร์ Live Action Remake ของค่ายดิสนีย์ที่โดนทัวร์ลงสนั่นเพราะคัดเลือกนักแสดงผิวสีมารับบทเป็นเงือกน้อยเอเรียลทำให้ปลุกหลากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรทัดฐานความงาม ความหลากหลายและความสามารถที่ควรจะอยู่เหนือเรื่องราวของสีผิว ภาพยนตร์ Live Action เรื่องนี้ได้ดึงนักแสดงสาวเสียงดีอย่าง Halle Bailey มารับบทเป็น Ariel พร้อมกับ Melissa McCarthy มารับบทเป็นหมึกยักษ์ Ursula Awkwafina มารับบทเป็น Scuttle Javier Bardem มารับบทเป็น King Triton และ Jacob Tremblay มารับบทเป็น Flounder ค่ะ เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยเจ้าพ่อหนัง musical อย่าง Rob Marshall ผู้ฝากผลงานอย่าง Chicago และ Mary Poppins Returns รับประกันบทเพลงไพเราะจากฝีมือการแต่งของ Lin-Manuel Miranda ซึ่งประพันธ์เพลงให้กับ Moana มาแล้ว โดย The Little Mermaid มีกำหนดฉายในวันที่ 26 พฤษภาคม 2023 ค่ะ
Out of the sea.
The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes Francis Lawrence ผู้กำกับ Hunger Games หวนกลับมากำกับภาพยนตร์ prequel หรือภาคก่อน โดยเป็นการหยิบเรื่องราวของ Coriolanus Snow ในวัยหนุ่ม ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาให้กับ Lucy Gray Baird จากเขต 12 ก่อนที่เขาจะผงาดมาเป็นประธานาธิบดี Snow ผู้คุม Hunger Games ในแฟรนไชส์ที่เราคุ้นเคย โดยผู้ที่มารับบทเป็นประธานาธิบดีในยุคก่อนนั้นคือ Viola Davis ส่วน Rachel Zegler มารับบทเป็น Lucy Gray Baird Tom Blyth มารับบทเป็น Coriolanus Snow ในวัยหนุ่ม แถมยังได้ดึง Peter Dinklage จากซีรีส์ Game of Thrones มารับบทเป็น Casca Highbottom อีกด้วยค่ะ โดยภาพยนตร์ prequel ของ Hunger Games มีกำหนดฉายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2023 ค่ะ
ดุดุทั้งนั้นเลย แล้วสำหรับพี่เนี่ย พี่อยากดูหนังเรื่องนี้มากแคน
ครับ
Super Mario Brothers ถ้าเราดูสองคนเห็นตัวอย่างแล้ว มันเนียนมากอ่ะ มันเหมือนของจริงอ่ะ ในส่วนตรงนี้ห้ามพลาดทุกประการเลยนะครับ
ครับ
ข้อมูลดีๆ แบบนี้กับเราสองคนได้ แล้วกองบกสาวของเรานะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับ